ครับวันนี้เราก็จะมา ทำการทดลองที่หนึ่งนะครับ เรื่องหม้อแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเฟสเดียวครับ ก็ต่อไปก็จะผมก็จะมา ทดสอบด้วยการทดสอบการเปิดวงจรก่อนนะครับ ก็ เราก็จะต่อดังนี้นะครับ โดยทดสอบเปิดวงจรผมจะ ตั้งไว้ที่โวลต์ Open Circuit ตั้งไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ Input ของ ครับ แล้วเราก็จะมาดูค่า ไอกระแส Open Circuit แล้วก็ ค่ากำลังที่ตอน Open Circuit ครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะได้กระแส Open Circuit ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด แอมป์ แล้วก็ กำลังที่ สิบเจ็ด วัตต์ครับ ครับ ต่อจาก Open Circuit เราก็จะมาทำการทดลองที่ Short Circuit นะครับ เราก็จะต่อสายที่ฝั่ง Secondary ครับ โดย ค่ากระแส ตอน short circuit เราคำนวณออกมา โดยเราจะใช้สูตรที่ S S rate หารด้วยโวลต์ครับ โดยกำลัง กำลังไฟฟ้ารวมมันจะที่ สอง เค วัตต์ครับ หารด้วยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ มันก็จะได้ เก้าจุดศูนย์เก้า แอมป์ครับ โดยเราจะทำการปรับ ให้มิเตอร์อ่านได้ที่ เก้าจุดศูนย์เก้า เราก็จะมาดูค่าโวลต์กับค่าวัตต์ครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ อันนี้เราต้องค่อยๆปรับ พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้ว เนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าที่ประมาณ เก้าจุดเก้า กว่าๆโวลต์นะครับ ไอ้เก้ากว่าๆแอมป์นะครับ เราก็จะได้ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด โวลต์ และที่กำลังที่ เก้าสิบแปด วัตต์ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดลองที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ชื่อการทดลองหม้อแปลงไฟฟ้าเฟสเดียวขณะที่รับโหลด นะครับ โดยโหลดผมก็จะใช้ตัว R ตัว L แล้วก็ตัว C นะครับ โดยผมจะตั้งไฟ Input ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ โดยหน้าจอมิเตอร์อันนี้มันจะเป็นฝั่ง Input ครับ เราก็จะอ่านที่แรงดันกระแสแล้วก็กำลังครับ ส่วนอันนี้จะเป็นฝั่ง Output ก็จะอ่านที่แรงดันกระแสกำลังแล้วก็ Power Factor ครับ โดยอย่างแรกก็คือผมก็จะเอาที่ตัวโหลดที่เป็นตัวต้านทานเป็นตัว R ก่อนนะครับ จะเอาที่ สองร้อยยี่สิบ โอห์มครับ ครับ ก็ จะเห็นได้ว่าเราจะมีกระแสฝั่ง Input ที่ ศูนย์จุดสี่สอง แอมป์ครับ แล้วก็กำลังที่ เจ็ดสิบสามจุดหก วัตต์ครับ ก็ต่อไปเราจะมาดูที่ฝั่ง Output นะครับ ฝั่ง Output ก็จะได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุด แปด โวลต์ครับ กระแสที่ ศูนย์จุดห้า แอมป์ครับ แล้วก็กำลังที่ ห้าสิบห้าจุดเก้า วัตต์ครับ โดย Power Factor ก็จะได้ หนึ่ง ครับ ต่อไปก็จะผมจะเปลี่ยนโหลดเป็นตัว L นะครับ ผมก็จะเอาที่ ห้าจุดหก เฮนรี่ครับ ครับ โดยค่าที่อ่านได้ฝั่ง Input ก็จะเป็นที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์ครับ กำลังก็ได้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ส่วนฝั่ง Output ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ โวลต์ครับ แล้วก็ กระแสที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แอมป์ กำลังที่ ห้าจุดสาม โวลต์ครับ แล้วก็ เก้าจุดสาม วัตต์ แล้วก็ Power Factor ที่ ศูนย์จุดหกสาม ครับผม ต่อไปผมก็จะเป็นโหลดเป็นตัว C นะครับ ผมจะเอาไว้อยู่ที่ สอง ไมโครฟารัดครับ ก็ ก็ที่ สอง ไมโครฟารัดก็จะได้กระแสฝั่ง Input ที่ ศูนย์จุดสองสาม แอมป์ครับ แล้วก็กำลังที่ สิบหกจุดเก้า วัตต์ โดยฝั่ง Output ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า โวลต์ กระแส ศูนย์จุดศูนย์แปด แอมป์ แล้วก็กำลังที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์ โดย Power Factor จะได้ที่ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ครับ ก็ การทดลองนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาทดลอง แลบปฏิบัติการที่สามนะครับ ชื่อเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบขนาน ก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นการต่อกับการทดลองที่ สามจุดหนึ่ง เรื่องการทดลองความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วรอบกับความต่างศักย์ครับ ก็ อันนี้ผมจะทดลองที่โวลต์ที่หนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ก็ เราก็มาดูที่ความเร็วรอบที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยโวลต์มันก็จะได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ ต่อไปก็จะเอาที่หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ครับ อ่า ก็ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ และสุดท้ายจะเอาที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ ครับก็ที่ประมาณร้อย สองร้อยยี่สิบโวลต์ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ
ครับก็การทดลองที่ สามจุดสอง นะครับ เราก็จะทดลองกับความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วรอบกับกระแสขดลวดสนามนะครับ ก็จากการต่อวงจรตามรูปที่ สอง เราก็จะตั้งโวลต์ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ตั้ง range ของแอมมิเตอร์ไว้ที่หนึ่ง หนึ่งแอมป์ เสร็จแล้วเราก็จะปรับเพิ่มกระแสของสนามโดยการปรับความต้านทานที่ขดลวดฟิวส์นะครับ
เอาที่ร้อยร้อยยี่สิบ
ก็จะเริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ เสร็จแล้วเราก็จะได้ความเร็วรอบที่ สองพันหกร้อย รอบนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะได้ความเร็วรอบที่ สองพันสองร้อยแปดสิบ รอบ แล้วก็จะปรับไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ ครับปรับ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ก็จะได้ความเร็วรอบที่ สองพันห้าสิบ รอบนะครับ จากการทดลองก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราปรับค่ากระแสให้เพิ่มขึ้น เราจะได้ความเร็วรอบที่ลดลงนะครับ
ต่อไปก็เป็นการทดลองที่ สามจุดสาม เรื่องการทดลองความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วรอบกับแรงบิด เมื่อเปลี่ยนค่าความต่างๆของอาร์เมเจอร์นะครับ ก็ การทดลองนี้ผมจะยกตัวอย่างที่ แรงดันที่ ร้อย โวลต์กับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ แล้วก็ที่ torque ที่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สองจุดห้า ก็อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่แรงดันไว้ที่ ร้อย โวลต์ก่อนนะครับ แล้วก็ torque ผมก็จะใช้ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ อ่า ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ ต่อไปก็จะเอาที่ torque ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ ครับ ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ แล้วก็อันสุดท้าย ผมจะเอาที่ สองจุดห้า torque ที่ สองจุดห้า สุดท้ายมันเป็นอย่างนี้ ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพัน อาร์ พี เอ็ม ครับ ต่อไปผมก็จะปรับโวลต์เป็นที่ สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
ศูนย์จุดห้าครับ
เหี้ยมันต้องปรับโวลต์สู้อะกูว่า
ใช่ใช่
แต่พอเดี๋ยวปรับโวลต์ปุ๊บมันก็ลงตาม
มานะครับ เลือกที่แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์
เอาเลยเลย
แล้วก็แรงบิดที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ ก็ต่อไปที่จะเอาแรงบิดที่ หนึ่งจุดห้า ครับ
เหี้ยมันต้องปรับโวลต์สู้จริง
ก็ แรงบิดที่ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ ก็สุดท้ายจะเป็นแรงบิดที่ สองจุดห้า ครับ ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ อาร์ พี เอ็ม ครับ ก็ เราจะเห็นได้ว่าที่แรงบิดเท่ากันแต่ว่าถ้าโวลต์ขึ้นความเร็วรอบมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการทดลองที่ สามจุดสี่ เรื่องการทดลองความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วรอบกับแรงบิดเมื่อเปลี่ยนค่าความต้านทานที่อาร์เมเจอร์ครับ ก็ ผมจะตั้งความต้านทานไว้ที่ศูนย์โอห์มก่อนนะครับอันแรกแล้วก็จะเอาความเร็วรอบที่ ศูนย์นะครับ ก็ความเร็วรอบเราก็จะได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครับต่อไปผมก็จะเปลี่ยนแรงบิดไปที่หนึ่งครับ ครับที่ แรงบิดที่หนึ่งเราจะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนความต้านทานไปที่แปดโอห์มครับ ยังยัง ที่แปดโอห์มครับแล้วเดี๋ยวเอาแรงบิดที่ศูนย์ครับ ครับที่แรงบิดศูนย์ก็จะได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ ต่อไปก็จะปรับ แรงบิดที่หนึ่งครับ ครับที่แรงบิดที่หนึ่งได้ได้ความเร็วรอบที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ครับ อาร์ พี เอ็ม ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเปลี่ยนค่าความต้านทานแล้ว ไอความเร็วรอบมันก็จะลดลงครับ